ก็เทป
เออแต่ว่าอันเนี้ยเฉพาะในไลน์นี้แถมมัดหน้าไปด้วยจริง
จริงไหม
ไม่หลอกไม่จบแต่ให้จริง
<laughs> จริงไหม
จริง
ช่วย
799เหรอ
ตื่นเต้นจริงๆเลย
จริง
ไม่เมื่อกี้ที่คุยกันคือนึกว่ากันแดด2แก้ฝ้า1แต่จริงๆแล้วไม่
กันแดดหนึ่งแก้ฝ้าสองแล้วก็แถมมัดหน้า
กันแดด1 แก้ฝ้า2 แล้วแถมนี่
เท่าไหร่นะอีกรอบหนึ่ง
799ค่ะ
โอ้
799เอาอันนี้มาเอามาเดียวเหรอ
อาพิมพ์มา ใช่
ทำไม
ให้พิมพ์เลยวะ
ไฟก็ตั้งเอง นี่เดี๋ยวมันโป๊ไม่ได้ Facebook มันนั่นอยู่มาร์คซักเบิร์กมันชอบบูลลี่ฉัน ได้ไหมเร็วๆเสียบให้หน่อย ด้อมไปไหนหมดไปตามก่อน ถ้าไม่ F เนี่ยไม่มาถ้าไม่มีคน ถ้าหนูไม่ F พี่แชมป์ถ้าหนูไม่ F เนี่ย ไม่ให้หนูไลฟ์แล้วนะ
อ่ะหนูไม่เอฟ
เอ้ยถ้าไม่มีคน F อ่ะไม่ให้หนูไลฟ์แล้วนะ
โอ้ย
ใช่
โอเค ชัดเจนว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีใคร F เนี่ยเราจะไม่ได้ไลฟ์แล้วแล้วก็จะให้ความคิดถึงเป็นหน้าที่ของความคิดถึงต่อไป
อ่ะ
อะไรวะ
แอบคงอยู่
ถ้าไม่มีใคร F
กว่าจะคมงงตั้งนาน
ถ้าไม่มีใคร F จะไม่ได้ไลฟ์แล้วถ้าไม่ได้ไลฟ์แล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องคิดถึงเรา
เอาเร็วใครสนใจเซตนี้นะเป็นเซตชาลอต
ใช่
ใช่เป็นเซตชาลอต
ชารอดชาใจชาที่ดีคือชา
799 เท่ากับจำนวน
อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะคะ ของปลอม
อ่า
ใช่ปะ แต่ว่าอันนี้ของจริงอยู่นี่จ้าเซตนี้799นะคะกันแดด1แก้ฝ้า2แถมที่มาร์กหน้าไปด้วยเนี่ยขอคนละนี่ได้ไหมต้องเขียนว่าอะไร799เท่ากับ1ใช่ไหม
799 เท่ากับจำนวนไปเลย
ถ้าใครรับเซตหนึ่งก็ไม่ต้องเท่ากับ1ก็เขียนแค่ 799อย่างเดียว
ใช่ก็ 799
799
ขอเห็นหน่อยได้ไหมอ่ะ
ทุกคนอย่าแซวค่ะทุกคนต้องเอฟ อย่าเพิ่งแซว
ห้ามแซวนะ
ห้ามแซวจ้าอุ้ย เราอยู่กันแค่แป๊บเดียวนะ
ใช่
คือถ้ามัวแต่แซวแล้วไม่ F เนี่ยไปก่อนไม่รู้แล้วนะ
ไปไหน
ไปถ่ายงานแต่ฝนตกทำไงดีไม่ได้ถ่ายละ
อ๋อ
ถ่ายตรงไหนต้องถ่ายข้างนอกเหรอ
มันก็จะเป็น feel แบบสวยไงพี
ใช่เราต้องเป็นแดดอะ อิงแส่งอะไรเงี้ย
อืม
ไม่เป็นไรเราซื้อดวงอาทิตย์
ไม่เห็นยอดเลยงอนละไม่ต้อง
เราซื้อดวงอาทิตย์เพิ่มเวลาดวงอาทิตย์หน่อย
ไลฟ์ ไม่ไลฟ์แล้วปิดไลฟ์
มันไม่ใช่กดจริงนะ
เนี่ยเวลานี้คนเลิกงานพอดี คนเลิกงานพอดีเลย
แล้วเขาก็เลยอยากได้
ใครที่เพิ่งเลิกงานใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ละกันอ่ะ ขายวันนี้เซตนี้นะคะที่อยู่ข้างหลัง
ทวนอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ทวนอีกรอบหนึ่งได้
จะเป็นเหมือนเก่าไหมราคา
กันแดดหนึ่ง แก้ฝ้าสอง
อ่า
ราคานี้799ใช่ไหม แต่ว่าเราแถมนี้ด้วย
โอ้โห
ที่มาร์กหน้า ไปดูในตู้เย็นได้นะ มีที่มาร์กหน้าของกองอยู่
โอ้ my god ใช้จริง
ใช่ ซึ่งราคาปกติในเซ็ตเนี้ยรวมกันประมาณ 3-4 พัน
เท่าไหร่ จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าเนี้ยเป็นแบบ
แค่กันแดดก็ แพงแล้วนะ
โปรให้หายคิดถึง
โปรของใช่โปรชาลอตเลยนะ
ยังไม่เห็นยอดเลยอะ
คือถ้าแบบ
เออยังไม่เห็นยอดเลยงอนแล้ว
ไม่ F อันเนี้ยก็คือพลาดพลาดแบบพลาดเลย มันตกบันไดพลาด
One sunscreen แก้ฝ้าอะไรนะ
Dark Spot
<laughs> One sunscreen,
and for two
two anti dark spot, you will get free mask sheet, only 799 baht. If you guys interested, you can type 799 equal how many set you want. Example, 799 equal 5. We do worldwide shipping, so don't worry that if you order it and we won't ship. เบาๆหน่อยได้ไหมเสียงมันตีหูหนูเนี่ย
ค่ะคุณชา เอาแล้วครับมีใครกดมาหน่อยเช็ดกล้องหน่อย
ไม่นะนี่เขาก็ยังดีอยู่นะ
เออไม่
ไม่
กล้อง
หรอก
มันทุกคนต้องเติมเน็ตนะ
มา
ไม่
กล้องมัวแล้วถ้าเช็ดแล้วมันไม่หายมันจะโอเคในกล้องอยู่ไหน
อ่ะเช็ดเออ
ให้มันมัวดีแล้วทุกคนจะได้มีฟิลเตอร์ปารีสไว้อยู่ เฮ้ย สมาชิกบ้านคู่หนึ่งโอนแล้ว อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ย10,000กว่าคน10,000 11,100 คน คนละหนึ่งเซตได้ไหม Who is in this live stream? Can you guys type one I mean 799 equal 1 please?
โอ้แล้วค่ะหนึ่งชุดให้ชาลอต
อุ้ยขอบคุณค่ะนี่เดี๋ยวเอาอันนี้เก็บไว้เลยหนูไม่คืน
ขอบคุณครับ เก่ง
กล้องไม่ได้มัวค่ะทุกคนแสงมันมัว แสงห้องมันมัวแล้วก็บวกกับฝนตก
ใช่
แต่ไม่เป็นไรนะคะ ต่อให้ฝนตกเรายังต้องการกันแดดอยู่ดี เพราะว่าในทุกๆวันนะคะ ฝนมันไม่ได้ตกทุกวัน และการที่เราต้องออกไปทำงานอย่างหนักหน่วง ใช้ใจใช้กายแล้ว สภาพหน้าเรามันก็ต้องหนักเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีกันแดดคอยปกป้องปกปักรักษาเอาไว้นะคะ ไม่ให้มันเกิดฝ้า
ปักหมุดเลยปักหมุดเลย
แต่ในเมื่อมันเกิดฝ้าแล้วทำยังไง ก็ไม่เป็นไรค่ะ มีนี่นะคะ ครีมแก้ฝ้าค่ะ พอหลังจากกลับมาจากทำงานเสร็จปุ๊บ ถึงห้องเหนื่อยๆล้างหน้านู่นนั่นพร้อมจะนอน ต้องบำรุงด้วยไงคะมาร์กหน้าค่ะ เนี่ยมันครบเซตขนาดนี้ทุกคน ไม่ซื้อได้ยังไงอะ ชัดแล้วเหรอ อ๋ออยู่ที่กล้องเหรอ โอเคขอโทษนะ Business Suite คืออะไรอะมันเด้งมาตลอดเลยอะ
ไหนออมเมเซอร์ไม่มันเป็นไอ้นี่เป็นโปรแกรมของพี่เชื่อมไว้กับเพจไงไว้คุย
อ๋อเหมือนถ้ามีคน F มันก็เด้งมาเหรอ
ใช่ ถ้าเกิดใครทักอะไรเพจมันก็จะนั่นมา
แปลว่าเมื่อกี้ที่มันเด้งเยอะๆคือมีคนทักมาเยอะใช่ไหม
เหมือนทักมา